ค่ะ กับพระเอกอั๋นวิทยานะคะ ที่เมื่อเช้านี้ก็สวมบทเป็นเจ้าพ่อจากละครเจ้าพ่อจำเป็นกับเจ้าหนูนินจาออกไปทำภารกิจสำคัญนอกจอค่ะ เจ้าพ่ออั๋นวิทยาน้องการน้องโบอิงจากละครเจ้าพ่อจำเป็นกับเจ้าหนูนินจาถือขนมไหว้พระจันทร์โลโก้ช่อง3รสอร่อย ออกเดินทางจากอาคารมาลีนนท์เมื่อเช้านี้ เพื่อไปมอบให้กับพี่ๆสื่อมวลชนหลายเส้นทาง ทั้งบางนาลาดพร้าวและรามอินทรา ที่กรุงเทพธุรกิจ The Nation คมชัดลึกสำนักข่าวอิน สยามกีฬาทีวีพูและเพราะกำลังเป็นพระเอกคลื่นลูกใหม่ที่มีผลงานอย่างต่อเนื่องทางหน้าจอช่อง 3 เจ้าพ่ออั๋นก็เลยได้รับการต้อนรับ become a fan จากพี่ๆสื่ออย่างคึกคัก เจ้าตัวเลยถือโอกาสฝากผลงาน เรื่องเจ้าพ่อจำเป็นกับเจ้าหนูนินจา ที่กำลังออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่ม 15 นาทีให้พี่ๆชมกัน เพราะว่าใกล้จะอวสานด้วยแล้วล่ะค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณสื่อทุกท่านนะครับ ที่คอยสนับสนุนพวกเรานะครับ แล้วก็คอยติดตามชมละครพวกเรานะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ น้องกันเรื่องอะไรครับ บอกเขาด้วย
ก็เรื่องเจ้าพ่อจำเป็นกับหนูนินจานะครับ ติดตามชมกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยครับ
ครับผมก็ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลาทุ่ม 15นะครับ ก็ติดตามชมด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับทางสื่อทุกท่านด้วย วันนี้เราจะเดินสายกันตลอดทั้งวันเลยนะครับ เจอเราได้ครับ
อืมข่าวร้อนมากนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
และพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่ทางทีมนักแสดงจะเดินทางไปมอบขนมไหว้พระจันทร์นะคะ